คนของเฮาเปรียบบ่ตูมอยู่ในน้ำอุบลบานมีสี่เหล่าเปรียบคนเฮาแต่ละขันเพิ่นปันไว้เป็นส่วนกัน เหล่าที่หนึ่งวันนั้นคือดอกบัวอยู่ในน้ำพ่วมเป็นเถาเตาออกใหม่ย่านบ่ทันได้ใหญ่เตาหรือปลาสิพอกินเสียงหรือบ่ยังเหล่าที่สองกำลังมีการเพียงกลางวังบ่ทันพอเปรียบทั้งสองเหล่านี้บ่ทันไก่มอสิบาน ยังมืดมนอยู่แปดด้านบ่แกงซองมองเห็นตกอยู่ในอบายภูมิบ่หลีกไปหนีพ้น เราบนที่สามนั้นอุปมาปุ่นเปรียบเทียบให้เห็นจงแกงอยู่เพียงน้ำมอสิบาน อีกบ่นานหลายมือคงไขบานแยมกับอุปมาให้โหปัญญาทานสิพองใสดอกที่สี่เพิ่นว่าไว้ปัญญาเก่งสิเห็นธรรมคือดอกบัวขึ้นมาเหนือโพเลยจากผิวน้ำยามมีสุริโยขึ้นทอดแสงไขกาบต้องเยี่ยมบานให้ได้ในวันนั้นแน่นอนแสงแดดร้อนต้องบานแยมปัญญาดีมีความหวังเห็นธรรมนอพุทโธเพิ่นสอนไว้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย มาดีจ้า กลับมาพ้อกันอีกแล้วผญาแม่กตพอท้องเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายกตก็สิมาเว้าผญาเรื่องกฐินเนาะค่ะเนาะมันเป็นจังใดก็ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ สลับสากภาคบันก่อนสิกันกันกฐิน เคยได้ยินมาในเฉพาะการกฐินไว้ในตำนานมีว่าภิกษุสงฆ์สามสิบรูปเดินทางไกลไต่เต้าสิไปเฝ้าพุทธองค์ใจประสงค์ต่อตั้งอยากฟังเทศเทศนาเดินจากเมืองปะว่าระวางทางไกลเยิน มาเอิญมาถึงเท่าเมืองหลวงสาเกตฝนกระตกหยาดย่อยจีวรผ้าเปียกตุ่ม สัวสิมมเข้าเขตพ่อดีสาวัตถีก็ยังไก่ระวางทางบ่มีไก่ พากันหยุดล่อไว้จำพรรษาเมืองสาเกตออกพรรษาเรียบร้อยสิไปเฝ้าศาสดาฝนกระตกจากฟ้าเป็นเม็ดพ่อปล่อยๆพอเป็นปลายฤดูฝนระหว่างพรรษาสิ้น ดินหรือหญ้าสาขาป่าไม้ปงเดี๋ยวก็กี่ภูไม้สดซื่นปงสวัย มาหอดไก่กรุงใหญ่สาวัตถีองค์มุนีทัศพลประทับเชตวันกวาง คนทั้งปวงมาเฝ้าฟังธรรมในระหว่าง พระภิกษุเดินทางเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าจีวรผ้าเปียกตุ่ม ก้มกราบไหว้องค์พระสัมมา ศาสดาทรงเห็นพระภิกษุเวลานั้น เหลียวดกจีวรผ้าอังสาเปียกซุ่มลำบากหลายลื่นล้นเปื้อเปื้อนโดยเม็ดฝนพระภิกษุดันด้นมาจากทางไกลพระจอมไตรก็เลยตัดสั่งในเวลานั้น เล่านี่อนุญาตให้หาไตจีวรใหม่อุบาสกคนใดอุบาสิกาคนใดสิมีใจสะอาดจะถวายผ้าทอดกฐิน ตัดจังสิ้นนางนาฏวิสาขา มาสดับฟังธรรมเทศนาเวลานั้น ขันอาสาสั่งกฐินท่านก่อนทานเฉพาะการแรกเริ่มโกกเข้าเราเดิม ชาวพุทธจึงได้เริ่มเรียกว่ากฐินทานอยู่ในการจำกัดเดือนสิบสองเพ่งสิ้น แต่กฐินนั้นนะมีมาสามอย่าง หนึ่งจุลกฐินมีนายจุลเป็นคนสั่งตามทางกฐินแลนทำมือนั่นทอดมือนั่นให้เสร็จสิ้นทุกอัน อันที่สองว่านั้นปักสลากวรณา เรียกมหากฐินเศรษฐีเป็นคนสั่ง สร้างคนกกคนเข้าหาแนวงั้นแนวแห่สร้างยิ่งใหญ่แท้ๆก็เลยเอิ้นว่ามหา อันที่สามนั่นหน้ามัชฌิมะที่เป็นกลาง คือนางวิสาขายอดสตรีงามย่อง กายคือท่องคำแก้วไพทุ่นบุญทรง สมัยพระพุทธองค์เป็นบุคคลที่เริ่มถวายผ้าทอดกฐิน สรุปลงทุกสิ้นบุญมากอนันตังเรียนผู้ฟังอุบาสกที่บุญผลาได้ อานิสงส์ทั้งห้ามาติกาทั้งแปดสรุปลงซ้ำนี่กฐินสั่งเป็นซองทางพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย สุดท้ายนี่ก็ไม่มีหยังเนาะค่ะเนาะมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพก็ให้แข็งแรงสุขกายนี่ในมโนซอยเซินบัววันหรือคืนให้สนุกคือคืนเยินมันหมื่นปีสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ สาธุ
พอง บรรยากาศทำให้สองต่อสองสบตายืนมองเขาชักกล้องถ่ายเอา จากนั้นเขามาควงเขามาจีบแม่เขาก็บอกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กอดโอ ม ความเร็วเจ้าสิมาขอตั้งหลายเทือความเร็วเจ้าสิมาขอตั้งหลายเทือส่งพ่อแม่พวกเพื่อนระวังเนื้อเสือใจ จนว่าได้มาเคลียร์งานใหม่ความมักตัววางใจปล่อยเขาล่วงเลย เขาส้มเล่นในห้อง